สงสัยว่าอธิษฐานอะไรใช่ไหมก็อธิษฐานไม่ยาก ขีดเส้นหนึ่งก็ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมพระโพธิสัตว์เจ้าและพระสงฆ์ทั้งปวง ข้าพเจ้าสู่ความรักษา ขอความผาสุกสวัสดีมีมงคลจงบังเกิดมีแก่ท่าน ขีดเส้นที่สอง ในทิศที่สี่ ก็เหมือนกันเหมือนเดิม ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมและ พระโพธิสัตว์เจ้าและพระสงฆ์ทั้งปวง ข้าพเจ้าคือความรักษา ขอความผาสุกสวัสดีมีมงคลจงบังเกิดมีแก่ท่าน แค่นี้อธิษฐานไม่มีอะไรซับซ้อน ตั้งความปรารถนาดี ความสุข ให้มีแก่ ผู้ที่ ใช้พระ ถือพระอยู่ในมือ นี่คือพระ ลงเสด็จลงจากดาวดึงส์เทวโลกวันออกพรรษาหลังกลับไปโปรดพุทธมารดา พระองค์นี้มีความหมายมากนะหนึ่งก็คือ ต้นแบบของความกตัญญูรู้คุณกตเวทิตาตอบแทนคุณพระองค์พระผู้มีพระเจ้าเสด็จดาวดึงส์ถึง3 เดือนเพื่อจะโปรดเทศโปรดพุทธมารดาด้วย อภิธรรม7คัมภีร์ ซึ่งด้านหลังก็จะมีคาถาย่ออภิธรรม7คัมภีร์ ไว้ว่าสังวิ อาปุกะยะปะ เนี่ย สังคโหอสังคโห แล้วก็ เมื่อทรงแสดงธรรมโปรดพุทธมารดาจนมีดวงตาเห็นธรรมแล้วออกพรรษาก็เสด็จ ลงมา โดยเทพเทวาทั้งหลายมาชุมนุมพร้อมกัน มีพระพรหมมากางกั้นฉัตรให้ มีเทวดามาโปรยดอกไม้มณฑารถพระองค์ก็ทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์ เปิดโลกทั้งสามให้เห็นกัน แสดงพระองค์นี้ก็เป็นสื่อสัญลักษณ์ของหนึ่งก็คือความหมายแห่งความกตัญญูสองก็คือสัญลักษณ์แห่งความ วิเศษศักดิ์สิทธิ์พิสดารสามก็คือเป็นสัญลักษณ์ของความชุมนุมพรั่งพร้อมกัน ทั้งมนุษย์พรหมมาร เทวดาและสัตว์นรก สามก็คือ เป็นสัญลักษณ์ของสัมมาทิฏฐิ เมื่อความหมายดีมากสำหรับพระองค์นี้ ปางนี้ ไม่มีใครทำยังไม่เคยเห็นมีใครก็ฟังแต่คิดว่าทำเอาไว้เป็นสัญลักษณ์เป็นที่ระลึก เป็นพุทธานุสติกรรมฐานธรรมานุสติกรรมฐาน ศีลานุสติกรรมฐานเทวตานุสติกรรมฐาน และก็สังฆานุสติกรรมฐานด้วย แต่ไม่มีรูปพระสงฆ์ในนี้ เท่านั้นเอง วันนี้วันดีก็เลยเอาออกมาจาร